หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หลักการและความเป็นมา หลักการสำคัญ 6 ข้อของหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า 1. เฉลี่ยทุกข์ เฉลี่ยสุข 2. ร่วมจ่ายผ่านระบบภาษี 3. ยั่งยืน ซึ่งประกอบไปด้วย นโยบายยั่งยืน การเงินยั่งยืน สถาบันยั่งยืน 4. การมีส่วนร่วม โดยเฉพาะในส่วนของภาคประชาชน 5. การกระจายอำนาจไปสู่ท้องที่ต่างๆ 6. ควบคุมค่าใช้จ่าย หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเกิดขึ้นเมื่อไร ในปีพ.ศ. 2543 ได้มีการร่างพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขึ้น ซึ่งเป็นพรบฉบับแรกที่ถูกร่างโดยภาคประชาชน โดยการนำของนายแพทย์สงวนนิตยารัมพงศ์ ต่อมาพลตำรวจโททักษิณชินวัตรได้นำแนวคิดหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ามาเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคไทยรักไทย ในชื่อ 30 บาทรักษาทุกโรค และหลังจากที่พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2544 รัฐบาลทักษิณจึงได้เริ่มทดลองโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคใน 6 จังหวัดได้แก่ ปทุมธานี สมุทรสาคร นครนายก ยโสธร พะเยา และยะลา เมื่อไปใช้สิทธิ์รักษา ประชาชนต้องนำบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่มีสีเหลืองไปยื่น จึงเกิดการเรียกติดปากว่าบัตรทอง ต่อมาในปีพ.ศ. 2545 ได้เกิดพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขึ้น ทำให้สิทธิการรักษาพยาบาลครอบคลุมคนไทยทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ได้ประกาศให้ยกเลิกการเก็บเงิน 30 บาทจากผู้มารักษาพยาบาลในปีพ.ศ. 2549 ถัดมาในปีพ.ศ. 2553 รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ยกเลิกการใช้บัตรทองแล้วให้ประชาชนใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวแทน จนมาถึงยุคของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ประกาศให้ประชาชนกลับมาร่วมจ่าย 30 บาทอีกครั้ง แต่เป็นการร่วมจ่ายตามความสมัครใจ และในปัจจุบันในยุคของรัฐบาลคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการกล่าวถึงระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้าในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติว่าความสำเร็จด้านสาธารณสุขของไทยนั้นมีพื้นฐานมาจากระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าที่ในปัจจุบันครอบคลุมคนไทยเกือบ 100% แล้ว สภาพความจริงและสถานการณ์ งบประมาณหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าของไทย มีแนวโน้มจำนวนประชากรที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าลดลงเรื่อยๆทุกปี แต่ในทิศทางกลับกันกลับมีอัตราเหมาจ่ายรายหัวที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งในปัจจุบันในปีงบประมาณ 2564 พบว่ามีจำนวนประชากรที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าจำนวน 47.64 ล้านคน และมีอัตราเหมาจ่ายรายหัวอยู่ที่ 3,719 บาท 23 สตางค์ สิทธิประโยชน์และการคุ้มครอง ด้านการรักษาพยาบาลและฟื้นฟูสภาพ 1. การตรวจรักษาโรคและฟื้นฟูสภาพทั่วไป ซึ่งประกอบด้วยการตรวจวินิจฉัย บำบัดรักษา และฟื้นฟูสภาพทางการแพทย์ บริการทันตกรรม กรณีคลอดบุตร บริการอาหารและห้องผู้ป่วยสามัญ ยาและเวชภัณฑ์ตามบัญชียาหลักแห่งชาติ การส่งต่อเพื่อรักษาระหว่างสถานพยาบาล บริการการแพทย์แผนไทย บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ 2. การรักษาพยาบาลที่มีค่าใช้จ่ายสูง รวมทั้งอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ ตามเงื่อนไขการจ่ายที่คณะกรรมการกำหนด 3. กรณีอุบัติเหตุฉุกเฉิน สามารถให้บริการในสถานพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้จุดเกิดเหตุได้ ด้านการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันควบคุมโรค ซึ่งประกอบไปด้วย การตรวจและดูแลเพื่อส่งเสริมสุขภาพหญิงตั้งครรภ์ การดูแลสุขภาพเด็ก พัฒนาการและภาวะโภชนาการของเด็ก การตรวจสุขภาพประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยง การวางแผนครอบครัว การเยี่ยมบ้านและการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน การให้ความรู้ด้านสุขภาพแก่ผู้รับบริการในระดับบุคคลและครอบครัว และในปีงบประมาณ 2564 หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าได้ขยายความครอบคลุม โดยได้ปรับเงินเหมาจ่ายรายหัวเพิ่มขึ้น 119 บาท 23 สตางค์ และเงินนอกเหมาจ่ายรายหัวเพิ่มขึ้น 721 บาท 20 สตางค์ และได้ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์และบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มวัคซีน MMR สำหรับเด็กอายุ 1 ปี 6 เดือน โครงการรับยาใกล้บ้าน เพิ่มการคัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมให้กับหญิงตั้งครรภ์ทุกกลุ่มอายุ บริการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ไปยังผู้ป่วยที่บ้าน บริการโทรเวชกรรมและเทเลเฮลท์ ระบบการบริหารจัดการในปัจจุบัน การบริหารจัดการงบประมาณปีพ.ศ. 2564 บริการทางการแพทย์แบบเหมาจ่ายรายหัว โดยแบ่งออกเป็น 9 ประเภทบริการ ซึ่งบริการที่มีค่าเหมาจ่ายรายหัวสูงที่สุดคือ บริการผู้ป่วยในทั่วไป บริการผู้ป่วยนอกทั่วไป และบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค โดยมีอัตราเหมาจ่ายรายหัวอยู่ที่ 1,440 บาท 1,279 บาท 31 สตางค์ และ 455 บาท 39 สตางค์ ตามลำดับ ซึ่งรวมทั้งสิ้น 9 ประเภทบริการ เป็นเงิน 3,719 บาท 23 สตางค์ ต่อผู้มีสิทธิ์ 1 คน กลุ่มเป้าหมายผู้ได้ประโยชน์ ผู้มีสิทธิ์ใช้บัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าคือ ผู้ที่มีสัญชาติไทยทุกคนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักที่ยังไม่มีสิทธิ์ใดๆจากหลักประกันอื่นที่รัฐจัดให้ ยกเว้น ผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมายประกันสังคม ผู้มีสิทธิ์อื่นที่รัฐจัดให้ เช่น ราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจและครอบครัว หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โรงพยาบาล ได้แก่ โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลรัฐนอกกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลเอกชน คลินิกซึ่งประกอบไปด้วย คลินิกชุมชนอบอุ่นในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข คลินิกชุมชนอบอุ่น และศูนย์บริการสาธารณสุข ทั้งในส่วนภาครัฐ และที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงสาธารณสุข คลินิกชุมชนอบอุ่นภาคเอกชน กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานอื่นๆ ปัญหาและอุปสรรค ด้านประชาชน ประชาชนยังไม่เข้าใจเรื่องการสร้างสุขภาพ มีการใช้บริการข้ามเขต เพราะพอใจต่อสถานบริการเดิม ด้านการบริหารจัดการ ฐานข้อมูลประชากรไม่เป็นปัจจุบัน ไม่ถูกต้อง ทำให้สิทธิ์ซ้ำซ้อน ระเบียบเงินบำรุงไม่เอื้อต่อการดำเนินงาน โรงพยาบาลขาดทุนจากการดำเนินงาน ด้านการจัดการ ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นด้านสุขภาพได้อย่างทั่วถึง ประสิทธิภาพในการจัดบริการส่งเสริมและป้องกันด้อยกว่าโรงพยาบาลเอกชน แนวทางการพัฒนา ด้านประชาชน การส่งเสริมให้ประชาชนเป็นเจ้าของสุขภาพ ส่งเสริมการรักษาพยาบาลทุกระดับ ด้านการบริหารจัดการ ประชาชนในประเทศทุกคนลงทะเบียน จัดให้มีระบบการจำกัดค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพ และระบบจ่ายควรเป็นลักษณะการร่วมจ่าย ด้านการจัดบริการ ให้ประชาชนทุกคนได้รับบริการตามความจำเป็นด้านสุขภาพ โดยไม่คำนึงถึงฐานะทางเศรษฐกิจ สังคม และภูมิศาสตร์ และจัดให้มีเครือข่ายความร่วมมือทางการแพทย์ระดับต่างๆ